เรียบร้อยครับ <laughs> กูเสียวเหี่ยม <laughs> มันส่งมา มันฮักกันเนี่ยเนาะ
มาดีมาก ยกคันเร่ง ยกคันเร่งดิมาดีมากเลย
เปียกยกคันเร่งน้อยอ่ะ
เปียก
กี้มาดีแล้วนะ
แล้วอย่างเงี้ยมาดีเลย
รู้อันน่ะ เปียกก็ว่าอันน่ะ
อย่าเบาอย่าเบา เร่งไปเรื่อย